Y S L ค่ะ
หลุยค่ะ
หลุยค่ะ
หนึ่งสองสาม Y S L
ค่ะ
ทำไมแตกแถวระหว่างกระเป๋า Y S L กับหลุยส์วิกตอง เราจะเลือกแบรนด์ไหนคะ
Y S L ค่ะ
หลุยค่ะ
หลุยค่ะ เพราะว่าราคาไม่แรงมาก
ดีไซน์สวย
ทำไมถึงเลือก Y S L คะ
มีความเป็นวัยรุ่นมากกว่าค่ะ ส่วนใหญ่ Y S L มันจะแบบสีแบบ all black ซะส่วนใหญ่ มันอาจจะแต่งตัวง่ายกว่าหลุยที่เป็นสีน้ำตาลหรืออะไร
หนึ่งสองสาม Y S L
ค่ะทำไมแตกแถว
เลือก Y S L ค่ะ เพราะว่าชอบโรเซ่ด้วย รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย แบรนด์มันดูแบบว่ามีความแบบเปรี้ยวซ่าแสบซนมันดูแบบ เฮ้ยดูเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เรื่องซีลีนค่ะ เพราะว่าลิซ่าค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนไทยถูก
เป็นยังไง
แบบนี้หนูก็เลยเลือกเขาเพราะว่าดอบสมันนี่เขาดูรวย
Y S L ค่ะ เพราะว่าชอบโรเซ่เหมือน
เห็นไหมล่ะชอบโรเซ่กันนะคะ
สรุปก็คือคลิปเนี้ย Y S L พอทุกคน
ชอบโรเซ่
Y S L ค่ะ เพราะว่าชอบดีไซน์
หลุยแล้วกันครับ มันดูคลาสสิกดี
ถ้าเราเลือกได้อะเราจะเลือกซื้อหลุยไหมหรือว่าเลือกซื้อแบรนด์อื่น
ซื้อแบรนด์อื่น
ทำไมสวนทางกับ
ก็พี่ให้ choice สอง
อ๋อโอเค